3นาทีไอทีควอนตัม ศรีธนญชัยเกาหลีใต้ เมื่อโฆษณาเกินจริงของวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมได้ลุกรามไปอย่างมากมายที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ความร่วมมือของหน่วยงานในประเทศกับหน่วยงานของทวีปยุโรปก็ปรากฏว่ามีข่าวแปลกปลอมของการประยุกต์ใช้งานในประเทศแห่งนี้ออกมาหลากหลายข่าวหลายปีติดเลยนะครับ ตั้งแต่ความพยายามในการพ่วงการสร้างภาพลักษณ์นำไปประยุกต์กับงานทางด้านความมั่นคง การทหารดูแลความปลอดภัยให้กับโครงสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่เคยมีการใช้งานจริงแต่อย่างใดนอกจากสาธิตการใช้งานเฉยๆนะครับจนถึงล่าสุดนะครับพยายามเหลือเกินที่จะก้าวเข้าไปดักทางอุตสาหกรรม โดยการเป็นผู้นำทางด้านการสร้างมาตรฐานอุตสาหกรรมทางด้านวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมด้วยนะครับแน่นอนครับก็เป็นเพียงมาตรฐานเสริมภาพลักษณ์เท่านั้นไม่ใช่มาตรฐานอุตสาหกรรมบังคับใช้แต่อย่างใด โดยข่าวที่หนักหนาที่สุดนะครับปี 2564 ก็ได้ปรากฏขึ้นว่าวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมขึ้นเรือรบแล้วครับ ข่าวที่ประเทศนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาโดยตลอดโยกมาดูแลเรือรบเข้าแล้วนะครับในปี 64 ข่าวนี้อ้างอิงบริษัทอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ของประเทศเกาหลีใต้ด้วยจึงทำให้ข่าวนี้ดูขลังมากนะวิทยาการรหัสลับเชิงควอนตัมไม่ว่าจะผ่านไฟเบอร์หรือผ่านดาวเทียมเป็นเพียงการส่งกุญแจรหัสลับเพื่อการสาธิตการทดลองเท่านั้น ดังนั้นการขึ้นเรือรบนี่มันคงไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวเท็จ ขณะเดียวกันครับสำนักข่าวเดียวกันและนักข่าวรายเดียวกันที่เคยนำเสนอข่าวอลังการแบบนั้นขยับมานำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องใกล้ตัวคนมากขึ้นก็คือการไปดูแลโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งก็เช่นเดียวกันครับไม่ได้มีการใช้งานจริงๆแต่อย่างใด แต่ข่าวสร้างความอลังการอย่างมากมายนำไปดูแลความปลอดภัยให้โรงงานรถยนต์พลังไฮโดรเจน ข้อมูลการแพทย์ส่วนบุคคล รวมถึงข้อมูลวิดีโอด้วยจึงทั้งหมดนี้ก็คือการสร้างภาพลักษณ์เป็นที่น่าสงสัยนะครับว่าการออกข่าวมาเป็นแบบนี้แล้ว ในอนาคตศรีธนญชัยที่เกาหลีใต้จะหาทางลงจากหลังเสือควอนตัมตัวนี้อย่างไร 3นาทีไอทีควอนตัม